ชุย
ตกมาอันอันว่าเอาปลาดิเอาของฝากของฝากนี่ มันตกมากเลยปลาเดี๋ยวมาฝากนี่อยู่หน้าห้องนี่เราเอาเอาน้ำมาเตะเอาน้ำมาเตะ
เออ เออโอ้ยขอบคุณขอบใจหลายๆปลาซิว
หมุกกินเด้อคุณ งามกับบัว
โอ้งามแต่เดียวปลาตัว
คุณ งามกับบัวอันนี้เอามาฝากนายอันครับนี่
เออ เออเออ
ครับนี่ฝากนายอันครับ
เออเออ
ก็ได้ถ่ายคลิปเดียวน้ำเพิ่นครับ
เออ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 ขอบขอบใจหลายขอบใจหลาย
ติดตามนะครับ ผู้เบากลุ่มสาวเมื่อนครับ
คนทำ ฮะผู้เฒ่า
ผู้เบากลุ่มสาวเมื่อนติดตามนะครับ
คุณสาวเมืองบ่อ๋อ
เออเพียรประชาครับ
ได้ได้ได้ ได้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 
ครับของฝากครับ
เออเออเออ โอเคโอเค อืมตกเทพื้นนะบัดนี้ท่านผู้ชม กระเด็นกระดอนไปเพื่อเทียบแล้วบัดนี้ ต้องหาแนวใส่กัน นี่กระเด็นออก ครับ กระเด็นออกกันเนาะหาแนวมาปิด ขอบคุณหลายๆครับสำหรับเสื้อโตโต้คนที่บ้านผมนะครับเอาปลาฝากปลาซิว แกเก่าอยู่แถวๆนี้แหละฝนมันตกบ่เศร้าครับช่วงนี้ น้ำก็เริ่มสิท่วมแล้ว ครับ น้ำท่วมให้หน้า เดี๋ยวน้ำผมกระสูบน้ำบอกเลย ครับผม ขอบคุณขอบใจหลาย ที่เข้ามาฝากครับคนที่บ้านผมเป็นอะไรอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนะครับ อืม เดี๋ยว เบิ่งบรรยากาศตรงหน้ากันเนี่ยน้ำมันสิท่วมฝนตกเฮี้ยนเฮี้ยนนะครับฝนเฮี้ยนฝนตกบ่เศร้านะเดี๋ยวชีฟ้าก็ขึ้นอยู่ครับ เอาไปหมกกินครับผมเดี๋ยวหมก กินครับ ครับ เอาก็ล้างปลาซิว ครับ อ๋อห่อสิหมกครับ ซุมปลาตัวใหญ่ พวกปลากระเดิดพวกปลาสลิดก็ปล่อยครับ หมกก็สิบ่กินบ่ไหวดอก ตัวใหญ่โพดหมกแต่ปลาซิวครับซุมนี้เขาว่าเป็นปลาซิวแก้ว สาอยู่นา แถวนาเขาแหละครับเขามาแบ่ง คนไทบ้านเจ้าของนาเขาอยู่แถวๆนี้ใกล้ๆนาผมนี่แหละ คนรู้จักกันนี่แหละครับ คนในหมู่บ้านผมนี่แหละ เฮ็ดข้างล่างสะอาดสะอ้านกันครับ เฮ็ดแนวอื่นกินบ่ได้ดอก มันต้องมีทางเดียวคือหมกอย่างเดียว อือฮึ อืมโดน ปลาซิวแก้วมันจั่งมันบ่ขมนี่ครับ ซุมนี้ ครับผม เอ่อ เราจะหมกใส่ผักกะแยงครับผม ใส่ผักกะแยงใส่ผักอันนี้ครับผม ใส่ผักกะแยงครับ ใส่ผักกะแยงใส่ผักพริกดิบใส่นี่ครับ ใส่ ผงชูรสเกลือแค่นั้นแหละครับผม กี่ไปซื้อผักกะแยงมา อ่ะ มันใส่เลยใส่ผงชูรสลงไป ปลาซิวซึ่งมันอยู่ได้บ่โดนครับ แป๊บแป๊บเดียวก็ตาย อยู่ได้บ่บ่โดน แล้วก็ใส่เกลือเข้าไป ครับประมาณเอาครับเกลือ เราก็ต้องใส่หลาย ใส่หลายเดี๋ยวมันจะมันจะเค็ม มันจะเค็มกินบ่ได้ครับ ประมาณนี้พอ ใส่เพื่อไปถ้าหมกไปต้องจางเขาหมกแบบใส่ใบตองครับแบบนี้ เขาไม่ได้หมกแบบอันนี้นะครับ ไม่ได้หมกแบบขั่วใส่หม้อใส่น้ำนะครับ อ่า ใส่ผักกระแยงเข้าไป ผักกระแยงก็งามงามครับแม่ค้ามาขาย ผักกระแยง แต่ว่าผักกระแยงเป็นผักกระแยงปลูกหรือเป็นผักกระแยง ธรรมชาติออกมาแต่ทุ่งนาบ่นั่นแหละครับ นี่ก็บ่แน่ใจ ใส่ บักพริกเล็กน้อยกันครับ สามสี่หน่วย เรียบร้อย ก็ทำการ ก็ ทำการห่อครับ อันนี้ยังบ่ได้บ่ได้ใส่อันนั้นนะครับ การห่อสูตรผมนี่ สิใส่ สิใส่อันนี้ครับใส่ยางงัดออก ต้อมต้อมดีๆครับ ใส่ยางน้อยหัดออกเลยครับ ห่อได้จั่งซี้เราก็ใส่ยางหัดไปเลย ยางเส้นเดียวหัดบ่ต้องใส่ไม้จิ้มฟันยาก หาใบตองใหญ่ๆหน่อยครับ นี่ครับหายางหัดเอา ก็ได้ก็ได้คือเก่า เอาไปหมกเลยบัดนี้ ก็ หมกใส่หม้อกระทะไฟฟ้า ใส่น้ำเข้าไป ก็ปิดฝาหม้อ ทำการนึ่งครับ เรียกว่าหมกปลา ครับเรียบร้อย แล้วก็เรียบร้อยครับสุกเรียบร้อย ใส่ถาดกินวันนี้เฮา หมกปลาซิว สวัสดีครับมาครับผม หมกปลาซิวเฮามื้อนี้มีอาหารมาแกมอีกครับอันนี้ออม ออม หม่ำใส่ใส่บะเขือครับ <laughs> หม่ำเนี่ย มื้อเช้านี่ นี่มากินข้าวเที่ยงนำกัน กับหมกปลาซิวครับ หมกปลาซิวเฮา หมกแบบตอนแรกว่าจะใส่ไม้จิ้มฟันนะครับหัดเอา อันนี้ก็เลยมาใส่ใส่ยางครับหัด นี่ครับโอ้สวยงามเลย หมกปลาซิว ใบตองอาจจะนั่นจักหน่อย นี่นะครับ มาครับกินของกันครับหมกปลาซิว ครับหมกปลาซิว ปลาซิว หมู ครับเอ่อคนรู้จักกัน มวลหมู่แต่ก็คนรู้จักกันที่บ้านผมเขามาหาป่าทงครับอยู่หน้าเขา เขาเอามาให้ ครับ เขาดักเด ปลาซิวแก้วพะนะแม่นบ่เบิ่งเอาเด้อ นะครับกินของกันครับมา อืม ปลาซิว อืม แซ่บขนาดเลย ครับ โอ้ กับข้าวกับน้ำมื้อนี้ ต้องขอบใจ ไทบ้านเจ้าของเอาปลาซิวมาให้ เพราะว่าพื้นปลาซุ่มยังไงซุ่มหนึ่ง ผมเอาไว้ใส่หัวผมปล่อยปล่อยลงให้หน้า ให้หน้ามัน น้ำสิท่วมแล้ว มันสิมีปลา ปลากระเดือดครับ อันนี้ ผมไม่ได้มกกินน้ำกันนะ ผมมกเอาปลาซิวอย่างเดียวเด้ รสชาติโคตรอร่อย เขาก็ติดตามช่องผมอยู่ดอก เขาก็ติดตามช่องผมอยู่เขาก็มักผมอยู่ คนที่บ้านผมก็เด้ ก็เลยเอาปลาซิวมาให้ <laughs> เดี๋ยวนี้น้ำ กำลังท่วมสระให้หน้าผมอยู่ใกล้ท่วมแล้ว นี่หาหม่องเป้งไปทางใดเท่านั้นแหละ นั่งเบิ่งปลาเลี้ยงปลา เลี้ยงปลาในตู้ปลา มื้อเช้านี่ปลาซิวปลาซิวอั่นซุมหนึ่งบ่ทันตายเลยครับเอามาปล่อยลงในตู้ปลา <laughs> ซุมตายก็มีซุมตายก็หมกกิน <laughs> นี่ครับตู้ปลา เอามาปล่อยลงเลย มันกระเด็นออกไปข้างนอกก็มี ซุ่มกระเด็นก็กระเด็นดีดี ปลาซิวนี่มักโดดออกไปข้างนอกอยู่เด้ครับปลาซิว ตู้แม่น้ำ ส้มปลาซิววันตายมาปล่อยนี่ครับ ปล่อยไว้แต่เบิ่ง เลี้ยงไว้ เพื่อความสวยงามเป็นซั่นล่ะ ซุ่มนี่ก็ได้ แต่ว่ามันสิมักกระโดดออกข้างนอกดี ครับ พวกปลาซิว กระโดดออกข้างนอกเขาก็มาเก็บไว้เขาก็เก็บไว้ มันกระโดดออกข้างนอกเขาก็เก็บ เก็บไป อันนี้ไหมครับเก็บ เก็บ ไอ เก็บใส่ตู้เก่า ครับ มันบ่คือจั่งพวกปลาสิเขาเลี้ยงเนี่ยบ่คือจั่งปลาหางนกยูงเนี่ย ซึ่งปลาหางนกยูงน่ะมันยังอันนี้ ปลาหางนกยูงมันบ่กระโดดออกไปได้ครับแต่ว่าปลาซิวนี่เขาปล่อยลง สักพักหนึ่งมันสิมักกระโดดขึ้นมาเทิงๆ เมื่อกี้ก็กระโดดลงไปแล้วมั้งตัวนึง ตกอยู่หม่องใดว่าเห็นได้ยินเสียงกระโดดอยู่เมื่อกี้นะ มันกระโดดขึ้นขึ้นเหนือน้ำนะครับ ธรรมดาต้องมีไฟมันนำ ต้องเลี้ยงตู้ไม้น้ำ มีไฟมีคาร์บอนมีหยังให้มันนำแบบ อืม จะว่าผิดว่าว่าปลาซิวแก้ว นี่ปลาซิวธรรมดาดีวะ ครับคลิปนี้ว่ามีอย่างหลายเลยครับ ก็ขอเอาไปเพียงเท่านี้แหละครับผม สวัสดีครับผม